สวัสดีครับผมวันนี้อยู่ผมซันแล้วก็วางแผนการเงินง่ายๆStylesunson นะครับโอเควันนี้นะครับผมจะมาคุยถึงเรื่องการลงทุนสไตล์มนุษย์เงินเดือนนะครับผมซึ่งผมก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นมนุษย์เงินเดือนนะครับยังไงดีซิมนุษย์เงินเดือนจะลงทุนยังไงดีแค่เวลาทำงานก็ปวดหัวจะตายแล้วจะเอาเวลาไหนไปลงทุนต้องไปติดตามข่าวสารต้องไปนู่นอีกเหรอโอ้โหตายบอกแล้วว่าหัวแตกตายแน่นอนนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้โหดร้ายทารุณขนาดนั้นนะครับโอเคแหละเราต้องหาความรู้บ้างนะครับเพื่อให้เราเข้าใจว่าเราเนี่ยกำลังลงทุนกับอะไรอยู่นะครับแต่วันนี้เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีของก็เป็นวิธีประมาณผมของที่ผมใช้นี่แหละว่ามนุษย์เงินเดือนอย่างเราเราเนี่ยจะลงทุนยังไงดีนะครับยังไงก็ถ้ายังไม่กดไลค์ก็ Subscribe ที่วางแผนการเงินง่าย Stylesunson ก็อย่าลืมไปกดไลค์ไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับกดกระดิ่งไว้มันกระดิ่งใช่ไหมกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งนะครับฝากด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม ขั้นแรกนะครับของมนุษย์เงินเดือนเราที่จะลงทุนเนี่ยหนึ่งเลยนะครับก็เป็นเรื่องของการก็คือต้องมีเงินออมเหลือนั่นเองครับผมแต่วิธีทำให้มีเงินออมนะครับง่ายที่สุดเลยนะครับเงินเดือนออกมานะครับเราตั้งปณิธานใจตัวเองเลยสมมติประมาณเงินเดือน 20,000 มันจบเด็กจบใหม่เพิ่งเรียนมาโอ้ไฟแรงบุ้ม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  ฉันเงินเดือน 20,000 ฉันตั้งใจจะออมเดือนละ 20% ของรายได้ 4,000 บาทดังนั้น 4,000 บาทของฉันฉันจะเอาไปลงทุนเอาไปเก็บออมตามที่ฉันต้องการ 4,000 บาทนี้นะครับผมทุกเดือนเราก็จะหักออกไปไว้นะครับได้แล้วเงินออมโอเคขั้นแรกจบนะครับผมจบเลยขั้นแรกออมก่อนใช้นะครับแต่ว่าอาจจะ 10-20% ก็แล้วแต่กำลังแต่ละคนแล้วแต่ ความสบายใจนะครับแล้วแต่ความยิ่งใหญ่ของเป้าหมายนะครับถ้าเป้าหมายยิ่งใหญ่ใจต้องนิ่งนะครับผมปัจจุบันอาจจะไม่เฟี้ยวฟ้าวแต่อนาคตเนี่ยโอ้โหรับรองเปรี้ยงปร้างแน่นอนนะฮะออมก่อนใช้นี่คือวิธีที่ดีที่สุด best saving ever ออมก่อนใช้นะครับขั้นที่2นะครับหลังจากเราออมก่อนใช้แล้วเราตั้งเป้าหมายครับว่าเราจะออมเพื่ออะไรนะครับผมถ้าออมเพื่อเป็นสภาพคล่องนะครับก็แบบเงินสำรองก็แบบเฮ้ยต้องใช้เป็นค่าใช้จ่ายการเล่าเรียนหรือว่าทำอะไรเป้าหมายที่สำคัญเนี่ยก็จะต้องลงทุนแบบนึงหรือเฮ้ยเป้าหมายระยะใหญ่ระยะยาวฉันจะเก็บเงินสร้างบ้านฉันจะ ต้องการดาวบ้านอีก5ปีฉันต้องการเกษียณเป้าหมายยิ่งใหญ่ใจต้องนิ่งครับผมก็จะลงทุนอีกแบบหนึ่งนะครับผมก็คือนั่นแหละเราก็ต้องตั้งเป้าหมายก่อนออมก่อนใช้ตั้งเป้าหมายนะครับผม2ขั้นแล้วนะขั้นที่3นะครับคือการลงมือวางแผนการลงทุนแล้วก็ลงทุนตามแผนครับด้วย2 product ง่ายๆก็คือ1กองทุนรวม2หุ้นแบบ DCA นะครับผมก็คือการลงทุนในหุ้นแบบ DCA แล้วก็การลงทุนในกองทุนรวมแบบ DCA ต่างกันนะเพราะว่าหุ้นเนี่ยส่วนใหญ่เราเป็นคนไทยเนาะเราก็จะลงทุนในหุ้นไทยนะครับแต่ถ้าเป็นในฝั่งของกองทุนรวมเนี่ยเราสามารถกระจายเงินไปทั่วโลกได้แบบอาจจะลงทุนในจีนอเมริกาญี่ปุ่นเกาหลีในตลาดเกิดใหม่อินเดีย เยอะแยะมากมายนะครับผมซึ่งก็เลือกกันให้ถูกต้องตามเป้าหมายของตัวเองนะครับขั้นที่4สุดท้ายนะครับหลังจากที่เราลงทุนไปเนี่ยเราก็ทำการที่จะรีวิวตัวเองตลอดเวลานะว่าเอ๊ะที่เราลงทุนไปเนี่ย มันตอบโจทย์เราไหมเฮ้ยหรือว่าถ้าแบบเป้าหมายมันใหญ่ๆแต่ว่าทั้งปีมาเฮ้ยดอกผลตอบแทนมา 4-5% เองไม่พอเราจะต้องเพิ่มสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงหรือว่าทำกลยุทธ์ยังไงให้มีผลตอบแทนหรือว่าเป้าหมายระยะสั้นๆเนี่ยเราก็มาดูว่าเฮ้ยเงินเก็บที่เราเก็บไปเนี่ยมันพอไหมมัน ผลตอบแทนต้องการมากกว่านี้ไหมหรือว่าเท่านี้พอแล้วเราก็คือต้องมารีวิวแผนตัวเองรีวิวการทำตัวเองว่ามันโอเคไหมนะครับผมในแต่ละทุก3เดือน6เดือนหรือว่าทุกปีนะครับผมก็มารีวิวแผนตัวเองกันแล้วก็เอากลับไปแก้ไขใหม่แล้วก็ทำลงมาใหม่ก็เป็นลูปนี้ไปเรื่อยจนกว่าเป้าหมายจะสำเร็จไม่ต้องไปศึกษาอะไรมากเพราะว่าเราใช้เป็นเรื่องของหุ้น DCA กับกองทุนรวมหุ้น DCA เนี่ยเราก็เลือกหุ้นที่พื้นฐานดีๆนะครับผมไม่ใช่เลือกหุ้นที่กำไรขาดทุนปีนึงขาดทุนปีนึงกำไรปีนึงเนี่ยไม่โอเคเราจะเลือกกำไรที่มันคงทนต่อเนื่องกราฟมันควรเป็นแบบเนี้ย ขึ้นอย่างนี้นะครับแล้วก็ส่วนเรื่องของกองทุนเนี่ยเราก็กระจายไปกองทุนที่แบบ ผลตอบแทนดีๆค่าธรรมเนียมโอเค ความเสี่ยงเหมาะสมกับตัวเรานะครับผมแล้วก็ DCA เข้าไปอาจจะกระจายไป 4-5 กองตามแต่ละสินทรัพย์นะครับผมหุ้นนิดหน่อยกองตราสารหนี้นิดหน่อยทองคำนิดหน่อยอสังหาริมทรัพย์นิดหน่อยนะครับอะไรประมาณนี้เราก็ไปจัดสรรให้เหมาะสมกับตัวเองนะครับโอเคอันนี้ก็คือเป็นขั้นตอนง่ายๆที่จะลงทุนตามสไตล์มนุษย์เงินเดือนเลยนะครับซึ่งผมใช้วิธีนี้จริงๆเพราะว่ามันไม่ต้องใช้ ความแบบเรียกว่าไงมันไม่ต้องท่ายากเยอะเราแบบลงทุนอย่างมีวินัยแล้วก็เก็บออมมีวินัยแล้วก็ติดตามมันอย่างสม่ำเสมอแค่นี้แล้วก็สามารถไปถึงเป้าหมายได้อย่างแน่นอนนะครับผมโอเควันนี้ผมซันแล้วก็วางแผนการง่ายๆซันก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับใครที่ยังไม่กดไลค์แล้วก็ Subscribe อย่าลืมกดข้างล่างนี้เลยนะครับกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งข้างล่างด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับผมวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม